ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับสุดยอดมอเตอร์ไซค์ทัวริ่งระดับไอคอน หนึ่งในตำนานสองล้อที่โดดเด่นที่สุด 2024 Harley-Davidson CVO Road Glide นี่ไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์ธรรมดา แต่มันคือคำประกาศ บนถนน Harley-Davidson CVO หรือ Custom Vehicle Operation คือรายการผลิตระดับสูงสุดของ Harley ซึ่งรวมทุกอย่างที่ดีที่สุดไว้ ทั้งงานฝีมือเทคโนโลยีและสมรรถนะถ้าคุณเป็นคนที่ชอบดีไซน์ดุดัน เทคโนโลยีล้ำๆและพลังเครื่องยนต์แบบดิบๆ ต้องห้ามพลาดรีวิวนี้เด็ดขาดเพราะเราจะพาไปเจาะลึกทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะไปจนถึงราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยบอกเลยว่าแค่เห็นแอร์วอปแรกก็สะดุดตา 2024 CVO Road Glide มาพร้อมแฟริงหน้ารูปทรงใหม่ที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์แบบ Shark Nose เอาไว้แต่ถูกปรับให้คมขึ้นดุดันขึ้นและดูทันสมัยขึ้นไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่ที่รวมไฟ daylight ไว้ในตัวไม่เพียงแต่สวยงามแต่ยังให้ความสว่างและการมองเห็นที่ดีเยี่ยม ชุดแฟริงและ bodywork ไหลลื่นต่อเนื่องจากหน้าจรดท้าย พร้อมสีพิเศษเฉพาะรุ่น CVO ที่เป็นงาน paint มือทั้งคันเพิ่มความหรูหราในระดับไฮเอนด์ ทุกรายละเอียดถูกออกแบบมาอย่างประณีต โลโก้และตราสัญลักษณ์ต่างๆ ดูน้อยแต่มาในแบบพรีเมียมสุดๆ ล้อหน้าขนาด 21 นิ้วและล้อหลังขนาด 18 นิ้วแบบ custom ให้ความรู้สึกหนักแน่นและสง่างาม ท่อไอเสียแบบคู่ยกสูงเคลือบโครเมียมเงางามช่วยเติมเต็มความสวยงามและความโหดของตัวรถ และที่สำคัญที่สุดงานประกอบต่างๆ เนียบมากเรียกได้ว่าฮาร์เลย์พัฒนาและยกระดับคุณภาพขึ้นมาอีกขั้นแบบชัดเจน ถัดมาที่ภายในหรือจะเรียกว่า cockpit ก็ได้เพราะเมื่อคุณนั่งบน CVO Road Glide คุณจะรู้สึกเหมือนกำลังควบคุมเรือธงแห่งโลก 2 ล้อ เบาะนั่งออกแบบมาอย่างดีด้วยวัสดุคุณภาพสูงรองรับทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อนสบายแม้เดินทางไกลหลายชั่วโมง ตำแหน่งแฮนด์และพักเท้าถูกวางไว้อย่างลงตัว ให้ความรู้สึกผ่อนคลายแต่ควบคุมได้ดีเยี่ยม และเมื่อพูดถึงเทคโนโลยีฮาร์เลย์ก็ไม่มีกักหน้าจอกลางคือ TFT ทัชสกรีนขนาด 12.3 นิ้วทำงานด้วยระบบ Skyline OS ใหม่ล่าสุดหน้าจอคมชัดมากเปลี่ยนได้หลายโหมดทั้งแผนที่เพลงการเชื่อมต่อโทรศัพท์และข้อมูลของตัวรถรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ควบคุมได้ง่าย แม้ใส่ถุงมือระบบเสียง Rockford Fosgate Stage II ที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานเสียงแน่นชัดเจนฟังเพลินแม้ขี่บนความเร็วสูง เข้าสู่หัวใจของเจ้าสองล้อคันนี้ เครื่องยนต์ MilwaukeeEight VVT 121 ใหม่ล่าสุดเป็นเครื่องยนต์ที่ล้ำที่สุดของ Harley ณตอนนี้มาพร้อมระบบวาล์วแปรผัน Variable Valve Timing ให้แรงบิดดีตั้งแต่รอบต่ำถึงสูง พร้อมประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นให้พลังประมาณ 115 แรงม้า และแรงบิดสูงถึง 139 ปอนด์ฟุตหรือราวๆ 189 นิวตันเมตร เรียกได้ว่าแรงตั้งแต่ปลายนิ้วบิด บิดเมื่อไหร่พุ่งเมื่อนั้น เกียร์ 6 สปีดเปลี่ยนได้ลื่นไหล คลัตช์น้ำหนักเบากว่าที่คิดสำหรับรถขนาดนี้ ช่วงล่างหน้าหลังเป็นของโชวะปรับระดับได้ตามสไตล์การขับขี่ ไม่ว่าจะบรรทุกหนักหรือจะลุยโค้งบนถนนคดเคี้ยวก็มั่นใจได้ทั้งความนุ่มนวลและการทรงตัวที่ดีเยี่ยม ระบบความปลอดภัย RDRS เป็นมาตรฐานในรุ่นนี้ครบครันทั้ง ABS ขณะเข้าโค้ง ระบบควบคุมการลื่นไถล ระบบช่วยออกตัวบนทางลาด และระบบควบคุมแรงบิดขณะลดเกียร์ เบรกหน้าคู่และเบรกหลังเดี่ยวให้กำลังหยุดที่มั่นใจ มาถึงเรื่องสำคัญ ราคา 2024 Harley-Davidson CVO Road Glide เปิดราคาที่ประมาณ 44,000 ดอลลาร์ หรือราวๆ 1.5 ถึง 1.7 ล้านบาทในไทยแล้วแต่สีและออปชันที่เลือกถือว่าเป็นราคาที่สูงแต่สิ่งที่คุณได้กลับมาคือมอเตอร์ไซค์ระดับงานศิลป์ เครื่องยนต์ตัวท็อปเทคโนโลยีล้ำสมัยงานประกอบสุดประณีตและสมรรถนะที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง คำถามคือ คุ้มไหม ถ้าคุณเป็นสายทัวริ่งที่ต้องการที่สุดของ Harley-Davidson คำตอบคือ คุ้มทุกบาท มันใหญ่ดุดันหรูหราและขี่มันสุดๆ มันอาจไม่ใช่รถสำหรับทุกคนแต่สำหรับคนที่ใช่มันคือฝันที่จับต้องได้ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวหน้าครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์มอเตอร์ไซค์พรีเมียมแบบนี้อีก เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขี่ปลอดภัยนะครับ